ละตอนหัน
<laughs> เอาสบายดีหมดทุกคน มื้อนี้มาพบกับซ่องบ่าวเตย ข้าวซอยเมืองสิง มื้อนี้บ่าวเตยสิพาพี่พาน้องมากินเมนูผัดกบกับพ่อครัวบ่าวจอนนี่ นี่เนาะ โชเฟอร์ของเฮา นี่ตอนนี้เฮาอยู่สางบัตรคิว รอถ่าที่จะเข้าไปจีนเนาะ นี่เนาะ โอ้ วิวธรรมชาติงามๆ เลย นี่กับหัวหน้าโชเฟอร์ โชเฟอร์ลากยางเฮาเนาะ นี่คือท่านคำ อาจารย์คำ อาจารย์คำ 104
มียูทูบเบอร์มาถ่ายอีกนี่
นี่ มื้อนี้เมนูผัดกบเฮาเนาะ นี่เนาะ
บ่ ยูทูบเบอร์
กบตัวใหญ่ๆ เลย อ๋อ มีประมาณ 2 4 6 7 9 ตัวเนาะ ตัวนี้ เฮ็ดเมนูแซ่บๆ ให้ FC ได้เบิ่ง ได้กิน ได้ซิมนำบ่าวเตยนั่นนี่เนาะ แล้วนี่อีกคนหนึ่งเนาะ นี่อาจารย์หล้า อาจารย์หล้า 104
อุไรพร
<laughs> แน่ <laughs> อ่ะเนาะ จักหน่อยเฮามาเบิ่งขั้นตอนการผัดกบของเฮาเลย ผัดกบคนจน ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วเนาะ ตอนนี้เฮากำลังจืนน้ำหนัง เมนูอันนี้อาหารลื้อเนาะ น้ำหนังเนี่ย คนลื้อน่าจะฮู้ดี น้ำหนังงัวนะ เชฟที่จืนน้ำหนังเฮาก็คือ อาจารย์หล้า 104 เนาะนี่ <laughs> นี่เบิ่งเด้อ จืนน้ำหนัง 104 ตอนนี้น้ำหนังเฮาเนี่ย แล้วละเมนูหนึ่ง ยังเกิดอีกเมนูหนึ่งเนาะ อาจารย์หล้า 104 กำลังรอถ่า
เมนูเพื่อนนั้น เพิ่นเอาแขนชื้น
มื้อนี้นั่งกินเนาะ เฮ็ดเมนูอาหารแซ่บๆ ว่านั่งกินชมวิวเลย ธรรมชาติล้วนๆ นะ นี่ครับ คืออาจารย์เฮาเนาะ นี่อาจารย์ 104 เฮานะ นี่เนาะ นี่เมนูอาหารลื้อ สินสวรรค์ นี่คือสินสวรรค์ลื้อ
จืนก็ได้ แอนก็ได้เลย
เมนูนี่เฮาจืนก็ได้ แอนก็แซ่บ
เดี๋ยวหวานทำหนึ่งนี่นี่
โอเค โอเค
นี่ทั้งนั้นละ อันนี้ก็ได้
เอาก็ใส่เดี๋ยวนั้นแหละ
โอ้ คนลื้อนี่ไปอยู่ไกลในคิดฮอดเลยนะ อยากกินล่ะ เมนูนี่ โถแผ่น หรือว่าโทเน่าจืน นี่ ต้องมีผู้ช่วยกันเนาะนะ สองคนผู้ช่วย
แซ่บนำบ่าวเฒ่า
<laughs> บ่แม่นบ่าวเฒ่าบ่าวเตื้อยเอ้ย นี่โฆษณาผู้อื่นบ่ได้บ่ได้ อันนี้คือโทเนา เอาเนาะตอนนี้เฮากำลังสิผัดกบในเครื่องปรุงมัน เฮาผัดซะก่อน นี่เนาะเครื่องปรุงเฮาสิจะมาผัดกบเมนูผัดกบคนจน พี่น้องเอ้ยเวลาผัดกบไปแต่ว่าตอนนี้รถกำลังออกไปแล้วสิแท่นหรือบ่ตอนนี้ <laughs> กำลังมาลุ้นกัน <laughs> หรือว่าสิได้นอนนี่นอนนี่วะอาจารย์ ครับ104ได้นอนนี่วะ <laughs> นี่เนาะเมนูเฮา เมนูที่3เฮา ผัดกบ เฮาใส่หมักเผ็ดหน่อยนึงเนาะเผ็ดพง จากเฮาผัดเครื่องมันหอมแล้วเฮาเอากบลงเนาะนี่กบเฮาโอ้ สี่โตโตใหญ่ๆเลย ตอนนี้ผัดกบเฮากำลังฟดอยู่ล่ะ เฮาปรุงมาแล้วเนาะเครื่องปรุงมันก็เกลือแป้งนัว ซีอิ๊ว แซ่บๆเลย เดี๋ยวเนาะผัดกบเฮาสุกแล้ว เมนูผัดกบเฮาไปเฮาไปกินกันเลย <laughs> เอามาเด้อทุกคนกินข้าวนะบ่าวเตี้ยนี่เมนูผัดกบ ผัดกบแล้วก็จืนโทนาวแล้วก็น้ำหนัง ส้มผัก
ข้าวเย็น
<laughs> มากับอาจารย์คำร้อยสี่นะ
ล้าง
มาเด้อซีเจ้าเคลื่อนกินข้าวบ่าวเตี้ย ทางหน้าก็เป็นบทเตี้ยเนาะนี่ ยามค่ำจะมีไฟหุง เขาเจ้าไต่ไฟหุง <coughs> กินข้าว
แบบว่าสิ
โอเค
ปัญหาเรื่องนะ
เอากินเอาซิมผัดก็ก่อน ซิมผัดก็อาจารย์ครับ
เอ้า ไปละตอนหัน
<laughs> ตีได้ตีส้มได้สีมือเป็นอะไร
เอาแกไปเลย
เรา104เนี่ยบ่เป็นธรรมดา กินข้าวสามัคคีกัน
เอ้ามึงแดกอันเนี้ย
กินนี่กลุ่มพึ่งเรื่องเลยเนาะจีนเนาะ อันนี้ก็มดใส่ยาก็จีน
สี
เกี่ยวจับกู
สีสาวนก
กินนกหน่อยเลยก่อน
นี่กบ ของกินของแสบๆกันกินตับ
จ่าเขียวเนาะ
ยกขาหน่อย ปวดกิน
เออมา
อันนี้น้ำหนังเนาะเขาเอาหนังงัวแล้วมาเคี่ยวแล้วเป็นแผ่นนะ
โอ้หนังว่ามันถือแบบ
โหนังอ่ะโอเคโหนัง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะเมซี่ทุกคนเด้อเนาะกบที่เฮาได้กินก็ย้อนอาจารย์เพิ่นเลยเนาะ อาจารย์เพิ่นนำมาเก่าตัว
อ้าวจอดนี่มีสิการกันเหรอ เอาพอแค่นี้ก่อน กินเขา ยายหิวเขา ยายหิวเขา
หัวกบเนี่ย
ให้พระเพิ่นเสแตกแล้วมึงค่อยสัน
เด้อ
โหตอน ที่เรารับหูรับตาดีแล้ว ใช่ใช่ม้วนเลยเป็นลงเนี่ย มึงมันดังมาเนี่ย ซื้อได้แดงอันสุดแดงก็อยู่ยาเลย70 30 หมูเยอะก็คันที่เย็นน้องเจนนี่
คลิปนี้มีแต่หัวกับหัว สมผัก
ก็ปุ่นๆอ่ะเช้าๆแฉ
เนี่ย
ที่ปุ่นนั้น ห่อนะ
นี่คือขุนเท่าแน่
นี่ละ
มันขุนร้อนร้อนเลยเนี่ยมันจะเกิดเหมือนนุ่ง
ตอนนี้แล้วปนี้ตัดได้
จิ้วเลยก็หาจะนี่ ขาลงมันก็เนี่ย นั่นของแท้แล้วเนี่ย
อันนี้ราคากบ ตอนใหญ่ๆโอโอแล้ว
จอนของนี่
อาจารย์ขั้นเพิ่นกินข้าวแซ่บพอ
โอ้ย
บ่าวเตยสู้บ่ได้ละ
โอ้ยใส่ อันขาโตมันหันโอ้ โอ้โอ้โอ้
ใช่เยอะเนาะ
คำใหญ่รัดเขาเนี่ยนั่น <laughs> อาจารย์หล่าสู้นะอาจารย์หล่า
น้องนกอุไรพร
อาจารย์หล่าเลยสี่สู้บ้างเนาะ นี่อาหาร ไปสามาไว้อันเนี้ยผักสมผักเสี้ยน
สมอาเซียน
<laughs>
มันรถอีกช่างวะ
สุดยอดเลย
เรียกกันเร็วหน่อย
<laughs>
รถจะออกไปคันหนึ่งเลยแต่เครื่องไปดังไงครับ
อย่าลืมนะ FC ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งแล้ว ถ้ายังบ่ทันกดไลค์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเตยให้ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้ FC ได้เบิ่ง ถ้า แน่ นี่มากันนี่เราก็จะ ถ้าหากว่าผู้ใดอยากเห็นอาจารย์คำ104เข้าคลิปเรื่อยๆก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็ติดตามนะช่องบ่าวเตย แต่เราบ่าวเตยสิจัดให้ตามคำขอ คำแซ่บบ่อยว่าเอาสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้ามื้อนี้บ่าวเตย ขอกินก่อนคลิปนี้ <laughs> สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไปก่อนบ๊ายบาย ฝากเลย
สวยครับ